สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับมาแจ้งเตือนเรื่องของบิงโกนะครับมีเพื่อนๆหลายคนทักเข้ามากันหลายคนเลยนะครับกราบขอบคุณสำหรับข้อมูลนะเพราะว่าบิงโกของผมเนี่ยผมดองหมดเลยนะครับแล้วก็มีหลาย ID ที่เล่นแบบไม่ดูโฆษณานะครับบาง ID นะครับดูโฆษณาของผมก็น่าจะครบวันนี้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งหลายคนครบณวันนี้กันหมดแล้วนะครับเพราะว่า อาจจะเหลือสัก1 ถึง 2 ช่องนะครับแล้วก็ได้ตั๋วเลือก2ใบพอดีณวันนี้เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยครบเรียบร้อยนะครับปรากฏว่าพอครบแล้วปุ๊บเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นบิงโกต่อไปได้แล้วนะครับซึ่งมันก็เสียโอกาสนะที่จะได้รับของฟรีนะครับไปอีกโอ้โหวันนี้เพิ่งวันที่16ก็อีกประมาณครึ่งเดือนอ่ะ15 วันเลยนะผมว่ามันก็เสียโอกาสที่จะได้ของไปค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่สำหรับคนที่อาจจะมองว่า บรรลุไปแล้วนะครับเรียกได้ว่าคือหมดทุกข์หมดโศกไปแล้วไม่ต้องเข้ามาเล่นบิงโกเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่นะไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าบางคนอาจจะเป็นผู้เล่นเก่านะที่อาจจะมีขนนกจำนวนเยอะมากแล้วนะครับมีเพชรกิวเยอะมากแล้วอันนี้ก็โอเคนะแต่สำหรับ ID ที่แบบว่ายังจำเป็นต้องใช้ขนนกแล้วก็เพชรกิวผมมองว่าอย่าเพิ่งรีบเล่นให้จบนะครับ ตู้กาชาเพิ่ม rate อยู่นะใครอยากได้ Ranger นะครับก็มูนครับ buff ขึ้นมาและใช้ค่อนข้างจะดีแต่ก็ยังเด่นในเกมเล่นเองนะครับแล้วก็ประโยชน์ในโหมดอื่นๆนะคือกว่าจะมาอีกรอบนึงอ่ะตรงนี้มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ แสงมืดเก่าจะมาอีกรอบนึงเมื่อไหร่นะครับกันยายนเหลือรอบเดียวแล้วนะครับกันยายนนะก็ครบรอบ10 ปีครึ่งนะก็เป็นรอบแสงมืดเก่าด้วยแสงมืดใหม่ด้วยถึงอย่างที่บอกนะครับว่ากันยาก็ถือว่าเป็นเดือนใหญ่นะที่รออะไรหลายอย่างนะเกียร์จันทราโน่นนี่นั่นนะครับก็จะเป็นเดือนกันยานะครับตัวมูนเก่งนะครับเกียร์ดีนะครับแพ็กเกจดีนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีแล้วนะครับอาหารปลอดภัยแน่นอนนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะครับคือถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยนะครับเจ้านี้รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจน้ำการค้านะครับเดี๋ยวผมไปลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วครับใครจะเติมตุนนะนะครับไปเปิดเดือนหน้านะหรือจะจัดของเดือนนี้นะครับรีบจัดกันที่ร้านเจน้ำการค้าได้เลยนะครับID4 ของผมเนี่ยน่าจะมี ID4 นี่แหละที่น่าจะครบในวันนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บภารกิจก่อนอย่างที่บอกนะครับว่าภารกิจเนี่ยมันแบบว่าสบายหายห่วงมากๆครับคือเข้าไปเข้าห้องน้ำ นั่งถ่ายนะครับ2 นาที3 นาทียังไงก็ครบนะเนื่องจากว่าภารกิจมันไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะครับคือผมเชื่อว่าผู้เล่นที่เล่นมานานมากแล้วอ่ะส่วนใหญ่ก็อยู่ในเกมนี้เหมือนเป็นรูทีนอ่ะเหมือนแบบเป็นงานอย่างหนึ่งที่แบบต้องเข้ามาเล่นนะครับซึ่งเราก็ทำให้ดูมาแล้วครับว่าอย่างทำภารกิจรายวันส่วนใหญ่นะคนเล่นเกมนี้ก็จะทำภารกิจรายวันครับหลักสูตรแบบอย่างรวดเร็วเนี่ย4 นาทีกว่า 4 นาทีกว่าเนี่ยภารกิจรายวันสามารถที่จะเก็บได้ครบเลยนะบางคนอาจจะกดได้ไวกว่านี้นะหรืออาจจะรีบได้ไวกว่านี้ครับก็เรียกได้ว่าแป๊บเดียวนะครับก็จบ จบ 1 วันแล้วนะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการแค่เก็บของรายวันก็พอนะครับ หรือถ้าเกิดเล่นแบบไม่รีบร้อนเดินทางอยู่ค่อยๆกดทีละนิดเล่นทีละนิดเนี่ยมันก็ไม่ยากไม่เย็นคือสำหรับคนที่แบบคือเกม10 ปีนะคือบางคนคืออย่างผมเนี่ยผมก็เล่นตั้งแต่เกมเปิดนะครับทุกวันนี้ก็ทำแบบเดิม ID มีเยอะไม่ต้องกลัวผมบางวันก็ไม่ได้เล่นนะ Ranger Pass นี่คือพอครบแล้วคำนวณคือผมจะคำนวณนะว่า Ranger Pass เนี่ยเล่นแค่กี่วันก็พอที่เหลือผมก็ไม่ค่อยได้เก็บภารกิจรายวันนะเต็มที่ก็คือเข้ามาในเกมคือเข้ามาในเกมเนี่ยต้องเข้ามาไว้ก่อนเผื่อเกมเขามี กิจกรรมอีกเหมือนก่อนหน้านี้เกมเขาเคยมีกิจกรรมนะครับที่เข้าเกมต่อเนื่องยาวนานที่สุดแจก ruby จำนวนมากนะครับแจก ruby แจกนู่นนี่นั่นนะครับไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆนะก็เข้าเกมมาก่อนอย่างเงี้ยอย่างบูธภารกิจ PVP เดี๋ยวนี้จะเป็นแบบนี้กันเยอะคือเข้าไปจ่อที่ ID ใด ID หนึ่งนะครับแล้วก็เข้าไปแพ้เพื่อที่จะให้ภารกิจเนี่ยมันผ่านอันนี้คือเป็นภารกิจบิงโกนะภารกิจบิงโก 2-3 นาทีจบนะครับแต่ถ้าเกิดทำภารกิจรายวันเนี่ยอาจจะประมาณ 4-5 นาทีบางคนอาจจะ3นาทีกว่าๆก็ได้นะเพราะว่าภารกิจ รายวันครับก็คือเราก็จะเก็บของอย่างสมมติอย่างรอบเดือนที่เป็นเดือนพิเศษอย่างนี้นะมาเก็บภารกิจรายวันมันก็จะมีของรางวัลพิเศษใช่ไหม โอเคอันนี้เก็บครบเรียบร้อยครับของ ID4 นะครับID4 เดี๋ยวผมทำให้ดูนะเพราะว่า ID4 ของผมเนี่ยบิงโกของวันนี้น่าจะครบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูนิดนึงนะครบไหม ครบนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยขาดอีก2ช่องเท่านั้นนี่ขาดอีก2ช่องเท่านั้นนะแล้วก็สุ่มซ้ำเนี่ยผมซ้ำได้2ครั้งเดี๋ยวผมสุ่มไปแล้วกันคือถ้าสมมุติใครอยู่ที่ภาวะตอนนี้นะครับผมแนะนำว่า ไม่ต้องดูโฆษณาตรงนี้นะ เพชรกิวอาจจะดูไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะเพชรกิวคือตรงนี้มันจะวนลูปนะคือมันจะวนลูปนะครับในส่วนของขนนก50นะครับกิจกรรมเหลือ14วัน14วันคูณ50เนี่ยก็700เอ้ยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวก่อนนะ700นะครับในส่วนของเพชรกิวเนี่ย14วันก็ได้ 14,000เอ้ยจริงๆเนี่ยมันอาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่สำหรับสมมติ ID ใหม่ๆเนี่ยแบบนี้มันน่าจะได้อยู่นะเพราะว่าในส่วนเพชรกิวเนี่ยมันสามารถเอาไปฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มน้ำยา4ดาวน้ำยา4ดาวยังเป็นของ rare อยู่นะเกมก็ เขาก็ไม่ได้ให้เลือกกันง่ายๆครับมีวิธีฟาร์มอยู่นะแต่ว่ามันต้องมีเยอะนิดนึงนะครับอันอย่างเงี้ยผมได้ซ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเลือกนะอันนี้คือทำให้ดูเลยนะครับว่าแบบเนี้ยสมมุติเราไม่รู้เอ้ยอยากได้บิงโกครบไวๆครับเอาไปขิงคนอื่นนะหรือว่าอยากจะได้ของรางวัลนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูนะบิงโกนะครับผมเลือกอีกหนึ่งช่องนะครับ นี่ครบเรียบร้อยนะครับดูนะครับวันนี้บิงโกผมครบเรียบร้อยแล้วกดรับไปเลย นะครับบิงโก ID 4รับหมดเลยครับจะได้แบบว่าหมดทุกหมดโศกทันทีไม่ต้องเข้ามาเล่นครับดูนะครับว่าทุกอย่างมันหายไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับวันนี้มีไฟล์แทรกเข้ามาผมไม่รู้ว่าแทรกเรื่องอะไรแทรกเรื่องให้เล่นบิงโกต่อได้หรือเปล่าอันนี้ดูนะผมยังเหลือนะครับตั๋วสุ่มอีกนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะเล่นได้แล้ว นะเดี๋ยวผมลอง กดรับดูหมดเลยแล้วกันนะว่ากดรับหมดแล้วก็จะยังเล่นได้อยู่ไหมไม่รู้นะ เดี๋ยวดูนิดนึงนะ ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับฉะนั้นนะวิธีการของผมเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับมีน้องคนหนึ่งบอกว่าโหพี่ผมน่าจะเชื่อพี่นะเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยผมบอกตั้งแต่วันแรกเลยนะครับว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเล่นแบบดองบิงโกให้ดูนะครับว่าทำไมถึงดองบิงโกนะทำไมถึงไม่ดูโฆษณาเพราะว่ามันจะสามารถเล่นได้จนถึงวันสุดท้ายคือแบบไม่รีบนะครับยังไงก็ครบนะผมมองว่ายังไงก็ครบนะเดี๋ยวผมลองไปเอา ID ที่ดองเอาไว้ดูแล้วกันนะ มาอยู่กันที่ ID 6 นะครับเดี๋ยวขอกดรับอันนี้ก่อนผมพยายามภาวนาอยู่นะให้มันออกนะครับคือถ้า ID ไหนผมเปิดได้นะไอตัว Barbecue NFT นะครับผมจะทำ9ดาวแม็กเลยนะครับID 6 นะครับผมดองบิงโกนะครับแล้วก็ไม่กดดูโฆษณาด้วยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับอันนั้นตอนนี้ตั๋วเลือกยังไม่ได้เลยนะครับเหลืออีกตั้งหลายรูโอ้แบบนี้ก็คือสบายหายห่วงเลยนะนี่คืออย่างที่บอกครับว่าถ้าไม่รีบนะครับเล่นไปเรื่อยๆบอกตั้งแต่วันแรกมีคนเถียงเยอะมากเลยนะครับว่าดองไม่ได้ต้องรีบเล่นให้ครบนะครับแต่ผมก็เข้าใจว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับว่า พอเล่นจบปุ๊บเนี่ยมันจะเล่นต่อไม่ได้เลยแต่คราวนี้ในอดีตมันเคยมีหลายกิจกรรมนะครับที่ถ้าเกิดใครเล่นทันหลายๆกิจกรรมก็จะรู้ว่าครบปุ๊บจบปั๊บเลยนะครับไม่สามารถที่จะเล่นต่ออะไรได้นะ อันนี้ก็คือเหมือนเกมเขาก็คงแบบคำนวณมาแล้วล่ะว่าคุณดูโฆษณาเท่านี้เกมได้ยอดเท่านี้ไปเรียบร้อยนะครับที่เหลือก็คือหยุดการแจก ก็อย่างที่บอกกันนะมันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่มุมมองนะจริงๆเนี่ยเกมน่าจะแจกต่อแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าเกมแจกเยอะนะถือว่าเยอะนะเพราะว่าทุกอย่างตามของต่างๆเหล่านี้นะตามตารางครับแล้วก็ drop ที่มันวน loop ไปนะเนี่ยเหรียญ 5,000 นะครับเหรียญเนี่ย อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่จริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะทั้งหมดนะอย่างเหรียญเนี่ยได้ 50,000 ใช่ไหม 50,000 คูณ 14 วันนะครับก็ 700,000 จริงๆ 700,000 นี่ไปฟาร์มกันสบายๆนะคนนก 700 นะครับเพชรกิว 14,000 อาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับ ID ที่แบบว่าเล่นมานานแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น ID ใหม่ๆเนี่ยผมว่าก็ยังดีนะเพราะว่าบางคนอาจจะยังต้องการID ใหม่ต้องการไปเก็บ P100 ครับต้องการไปฟาร์มอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าก็เล่นไปก่อน ยกเว้นนะอันนี้คือเอาตามเพื่อนๆตัดสินใจเลยนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าเอาให้มันจบๆไปหลุดพ้นไปเลยนะครับ เหรียญมีเยอะแล้วนะครับเพชรกิ้วขนนกมีเยอะแล้วไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วอันนี้ก็ให้มันจบๆแต่ว่าภารกิจรายวันก็ยังคงต้องเข้ามาเล่นไหม เฮ้ยแต่จริงๆของเดือนนี้เนี่ย คือ Ranger Pass ของผมครบกำลังจะครบแล้วนะคือถ้าเกิดรีบเล่นหมดทุกอย่างน่าจะครบไปเรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าช่วงเวลาที่เหลือของเดือนนี้อาจจะแบบว่าแค่เข้าเกมมาเล่นอื่นๆก็ได้ไม่ต้องทำภารกิจรายวันนู่นนี่นั่นนะ แล้วแต่อย่างที่ผมบอกครับเรามีหลักสูตรอย่างรวดเร็วคือเล่นแค่ให้มันครบจบไปนะครับภารกิจบิงโก 2-3 นาทีนะภารกิจรายวัน 4-5 นาทีแค่นี้จบแล้วนะครับไอ้นี่ผมมีเยอะนะผมก็ทำแบบนี้แหละ นะครับมันไม่ได้ใช้เวลาเยอะมากมายนะครับแล้วกดพร้อมๆกัน3เครื่อง4เครื่อง5เครื่องแบบนี้นะครับ ID ทั้งหมดผมมี10 ID กับ2 ID แฟนใช่ไหม เล่นแป๊บเดียวจบวันนึงเนี่ยโอ้โหเล่นกัน10 15 นาที20 นาทียกเว้นบาง ID นะที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องการทดสอบอะไรบางอย่างหรือว่ากำลังจะทำคอนเทนต์นะครับอันนี้ก็จะใช้เวลาเล่นนานหน่อยอัดคลิปอย่างนี้นะนะครับแต่ถ้าเกิด ID ไหนที่ไม่ต้องเข้าไปทำอะไรนะครับผมก็จะทำภารกิจรายวันแบบรวดเร็วนะวันหนึ่ง 4-5 นาทีต่อ ID ครับจบเลยนะครับเรียบร้อย สบายๆครับ อันนี้ได้ตั๋วเลือกแล้วแป๊บเดียวนะนี่ดองเอาไว้นะแป๊บเดียวได้ตั๋วเลือก2ช่องแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่มองว่าเฮ้ยยังอยากได้ของสุ่มรายวันอยู่นะครับก็แนะนำว่า อย่าเพิ่งใช้ตั๋วเลือก ไม่ต้องกดดูโฆษณาอย่าเพิ่งใช้ตั๋วเลือกนะครับเวลาโอ้โหมันเหลือเยอะมากนะ14วันนะครับ14วันอีกตั้งนานนะคือผมเชื่อว่านะคือเดี๋ยวผมมันจะดองเอาไว้แล้วเดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่าเล่นแบบไม่กดโฆษณาเลยนะครับมันจะครบไหม มันจะต้องกดโฆษณาช่วยไหม นะจำนวนตั๋วเลือกเนี่ยจะ cover หรือเปล่านะครับถ้ากรณีที่เกมมันแบบไม่ได้ใจร้ายเกินไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเหลือสักประมาณ4ช่องอะไรประมาณนี้4หรือ5ช่องนะผมว่าก็น่าจะได้ครบอยู่ดีแหละแล้วก็ไปเลือกเอาวันสุดท้าย แต่ผมว่ายังไงก็ครบผมเชื่อนะระบบสุ่มมันน่าจะได้ครบนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆนะตั๋วเลือกน่าจะ cover พอดีนะ คิดว่าเกมไม่น่าจะใจร้ายขนาดนั้นอันนี้ต้องเป็นกรณีที่เล่นครบทุกวันนะครับ อย่างนี้อ่ะสมมติยกตัวอย่างนะครับที่ ID 6 ของผมนะ ID 6 ของผมเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่6ช่องเหลืออยู่6ช่องใช่ไหม6ช่อง ตอนนี้ผมมีตั๋วเลือกอยู่2นะครับแล้วก็ขาดอีก7 7บวกอีก โอ้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะถ้าเอาตามหลักการก็ยังไม่น่าจะครบผมเหลือ14วัน14วันคูณ3เป็น42ใช่ไหม42เนี่ยผมจะได้อีกประมาณตั๋วซ้ำเนี่ยได้5อันผมจะได้ตั๋วซ้ำ5อันเฮ้ยยังไงก็ครบดิผมจะได้ตั๋วเลือกนะผมจะได้ตั๋วเลือกเนี่ย5อันนะครับระหว่างนี้ที่ผมดองอยู่เนี่ยไอ้6ช่องเนี้ยมันตกแค่สักช่องหนึ่งผมก็ได้แล้วเรียกได้ว่าก็ไม่ยากเย็นแล้วเรียกได้ว่าครบครบดีกว่านะไม่ต้องดู ad นะครับดองเอาไว้ไปเล่นในวันท้ายๆยังไงก็ครบนะเพราะว่าเราจะได้ ขนนก700นะครับคือนับตั้งแต่วันนี้นะขนนก700นะครับเพชรกิว14,000นะครับอาจจะดูไม่เยอะนะแล้วก็ เหรียญนะครับ700,000อันนี้ก็พอจะได้อยู่คือเหรียญเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวพอเราเล่นไปถึงจุดจุดหนึ่งที่เวลมันสูงมากๆเนี่ยมันไม่พอนะครับ นี่นะอัพทีหนึ่งค่อนข้างจะเยอะมากๆนะอย่างเงี้ยใช้วิธี44ล้านนะครับแต่ว่าก็ต้องอัพนะ นะครับใช้เยอะนะเหรียญนะครับจริงๆเหรียญในเกมน่าจะแจกได้เยอะกว่านี้คือบางคนที่อยู่ต้นๆเนี่ยจะบอกว่าโอ้โหเหรียญเหลือเยอะมากของผมเนี่ย ID ขโมยแฟนนะครับU50 แล้วเหรียญนี่คือเป็นพันล้านเหรียญเหลือนะเหรียญนี่เหลือมากแต่เดี๋ยวพอเวลมันขยับไปสูงไม่พอครับอัพกันตึงๆเลยนะครับฉะนั้นบิงโกประมาณนี้ตัดสินใจเอาตามความชอบนะว่าจะเอาให้มันจบๆไปไม่ต้องเล่นแล้วนะครับหรือไม่ก็ดองเอาไว้ก่อนรอจนถึงวันสุดท้ายเชื่อว่ายังไงก็ครบผมเชื่อว่าเล่นจนถึงวันสุดท้ายแบบไม่ดูโฆษณาเลยนะแล้วก็ดองบิงโกเนี่ยน่าจะได้ตั๋วเลือกทั้งหมดประมาณ5ใบน่าจะได้แน่ๆอันนี้อย่าเพิ่งรีบใช้นะผมบอกแล้วนะเหลือเอาไว้5ใบแล้วก็ไปกดวันสุดท้ายก็ยังทันนะเพราะอย่างที่บอกนะว่า เราไม่น่าจะจำเป็นต้องรีบใช้อะไรใน บิงโกนะครับก็เอาตามนั้นแล้วกันนะครับทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมร้านนี้นะครับอยากจัด Ranger อยากจัดเกียร์อยากจัดแพ็คนะแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีแล้วนะครับเติมถูกเกม LINE Rangers มีแค่ iOS ครับแต่ทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยนะครับเจ้านี้รับเติมเกมอื่นนะครับถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจน้ำการค้าเลยครับเดี๋ยวผมไปลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับเอานี้ประมาณนี้ครับบิงโกไปถึงไหนนะมาบอกกันนิดนึงเก็บครบหรือยังหรือสุดท้ายจะตัดสินใจดองเอาไว้นะในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่ได้กดใช้ตั๋วเลือกเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าคนดูโฆษณานะวันนี้เนี่ยน่าจะเหลือกันประมาณ 2-3 ช่องแล้วก็ตั๋วเลือกก็น่าจะได้ประมาณ2ใบถึง3ใบก็คิดว่าณวันนี้น่าจะครบกันหลายคนอยู่เหมือนกันนะมาคอมเมนต์บอกกันสักนิดหนึ่งนะครับเอาวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ